เอาแล้วครับผู้ชมขอต้อนรับสู่ช่อง czk gamer กันนะครับผม วันนี้ผมจะมี trick ดีๆ มาสอนผู้ชมอีกแล้วครับ ก็คือผมจะมีวิธีคือการเปิดเครื่องตัวเองเป็นเซิร์ฟเวอร์ DayZ นะคนครับ ไว้สำหรับ test ต่างๆ test mod test ตัว patch ใหม่ หรือว่าลอง test การสร้างบ้านดูทุกคนครับ อันนี้คือเป็น trick ดีๆที่ผมมาแนะนำทุกคนกันนะผม มาเราไปเริ่มกันเลยครับ มาโอเคครับผมก่อนอื่นครับผมเราไปเปิดแอป Steam ขึ้นมานะทุกคนแล้วก็เลือกไปที่คลังทุกคน แล้วก็ตรงนี้ครับมุมซ้ายบนครับจะมีคำว่าเกมและซอฟต์แวร์นะทุกคน กดเลือกมาติ๊กถูกคำว่าเครื่องมือทุกคน แล้วเราก็หาคำว่า dayz Server ครับทุกคน dayz Server ตัว DR ตัวนี้ทุกคนเนาะถ้าใครยังไม่ติดตั้งครับก็กดติดตั้งไปเลยผมในกรณีนี้ผมติดตั้งไปแล้วทุกคนเนาะพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเรากดคลิกขวาแล้วครับผมเราจะได้รู้ว่าที่อยู่ของตัวเกมเนี่ยเราติดตั้งไว้ที่ไหนครับผมเลือกที่คำว่าจัดการนะครับผมแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องคนก็เปิดปุ๊บ จะมาภายในเครื่องนี้ทุกคนครับเนาะก่อนอื่นครับผม อันนี้จะเป็นตัวไฟล์เปล่าๆมานะทุกคนครับตัวไฟล์เปล่าๆมาเลยนะทุกคนก็เราเริ่มต้นครับก่อนอื่นเราต้องมีตัวไฟล์ .bat ตัว run server ของตัวเกมนี้ก่อนทุกคนวิธีทำงานมาดูนะผมกดคลิกขวาทุกคนครับแล้วก็ไปที่ new ครับเลือก text document ทุกคนโอเคครับผมแล้วก็ พิมพ์ .bat ทุกคนครับ .bat นะทุกคน กดเซฟไปแล้วก็เรา rename เป็น start ก็ได้ทุกคน start นะครับ start แล้วก็คลิกขวาครับผม อันนี้ผมจะใช้โปรแกรม Notepad พัดพัดเปิดทุกคนครับ ทุกคนไปหาสามารถโหลดใน Google ได้ทุกคน หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นตัว Notepad ธรรมดาก็ได้ทุกคน กดอีกอย่างนี้ก็ได้ทุกคนครับอันนี้ก็ได้เนาะ แต่ผมขออนุญาตใช้เป็นตัว Notepad นะครับทุกคน Notepad ปุ๊บ เลือกมาเป็นที่เปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวโค้ดตรงนี้ก๊อปใส่ไว้ให้ใต้ description ทุกคนครับก่อนอื่นผมไปเอาตัวโค้ดตัวนี้ของผมก่อน ไปที่ตัวของผมนะครับ ก๊อปโค้ดตรงนี้มานะครับผม อันนี้ผมทำมาแล้วทุกคนครับ นี่ผมตั้งชื่อไปแล้วเนาะ ก็ก๊อปมาเลยครับผม ก๊อปไปเลย ปุ๊บ ใส่ไปที่ของเรา ตัวไหนตัวอันนี้นะครับทุกคนเซิร์ฟเวอร์แล้วก็สตาร์ทนะครับผมกด edit ขึ้นมา แล้ว กด edit พัดๆขึ้นมาทุกคนปุ๊บแล้วกด Ctrl V ครับผมวางเลยครับผมโอเค อันนี้คือ จะเป็นตัว run start server ของเราทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเราก่อนที่เราจะเซตค่าตัวนี้ทุกครับ ผมให้ดูข้อตัวนี้หน่อยว่า อันนี้คือเป็นไฟล์ location ของตัวเกมนะผมครับ อันนี้วิธีก๊อปทุกคนครับ ให้เราไปที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราก๊อปวางเมื่อกี้ผมกดที่ตัวแท็บข้างบนครับผมกดปุ๊บ แล้วกด Ctrl C ครับผม Ctrl C นะครับ Ctrl C ปุ๊บเนี่ยเราก็มาวางตรงนี้ได้เลยครับทุกคน ลากคุมถึงตัว D ครับ ลาก Ctrl V ได้เลยครับโป๊ะแล้วกด Ctrl S ในการเซฟทุกคนครับ อันนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นเสร็จขั้นตอนของการตัวลง bat ทุกคนครับ ส่วนเรื่อง mod เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับชมตรงนี้ปกติกับตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีแค่นี้ทุกคน มันจะมีแค่นี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะก๊อปให้ดูครับปกติ จะมีแค่นี้เนาะส่วนเรื่อง mod เรื่องนี้ครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีครับทุกคนตอนนี้เป็นการเปิดธรรมดาทุกคนครับอ่ะปิดไป อันนี้เราได้แล้วเนาะแล้วก็ไปที่ตัวไฟล์คำว่า server dz.cfg ทุกคนครับ กดคลิกขวาเลยทุกคนกดเลือก edit with notepad ครับผม อันนี้เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องตั้งคนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่จะเชื่อมเครื่องที่เราตั้งคือชื่อเซิร์ฟเวอร์ของผมที่ผมตั้งเป็น CZK อันนี้จะเป็น password ของตัวแอดมินนะครับ อันนี้ password ตั้งทำไม ตั้งเพราะเพื่อมีผลให้กับเข้ากับตัวเราใช้คำสั่งแอดมินได้ทุกคน อันนี้ผมขอตั้งไว้ที่ 1 2 3 4 5แล้วกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวสล็อตว่าเราจะตั้งกี่สล็อตก็ได้ทุกคน อันนี้คือกรณีเราเป็นเครื่อง client ทุกคนนะ เราสามารถทำเป็นวงแลนก็ได้ทุกคน หรือจะเปิดให้เพื่อนเล่นก็ได้ครับ โดยใช้เครื่องเราเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ครับ อันนี้จะเป็น whitelist ก็เราจะเปิดหรือเปล่า อันนี้เราปิดไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ครับผมจะเป็นตัว cross hair ครับผม มุมมอง cross hair คือถ้าเรากดเลข1ครับผมเนี่ย ไอตัวจุดตรงกลางเนี่ยจะหายไป โอเคครับแล้วตัวนี้ครับจะเป็นมุมมอง first person กับ third person คือถ้าเรากดปิด1เนี่ย เราก็ไม่สามารถมุมมองเป็นมุมมองคนที่ 3 ได้ทุกคน ได้แค่มุมมองเดียวครับอันนี้ อ๋อ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเวลาครับ เวลาที่เราต้องตั้งครับทุกคน เวลา อันนี้คือเราจะเริ่มปีพศอะไรก็ได้ เริ่มต้นจากครับ เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ ตัวอย่างคือเราจะเริ่มเป็นปีพศอันนี้ก็ได้ 2000 เริ่มจะเราต้องการเริ่มเป็นปี 2021 ก็ได้ทุกคน ก็ตั้งค่าไป 2021 ครับทุกคน อันนี้แล้วแต่ตั้งนะครับ แต่กรณีนี้ผมไม่ได้ตั้งทุกคนครับ แล้วก็เสร็จกด Ctrl S เลยทุกคนปุ๊บไปเลยครับ โอเค หลังจากนั้นครับทุกคนผมจะสอนไปเลยครับว่าในลง mod ของตัวเกมในตัวเซิร์ฟเวอร์ไงปกติ mod ที่จะใช้ครับมีแค่ 2 อย่างทุกคนเนาะมีตัว CF mod กับตัว VPP Admin 2นะทุกคนอ่ะผมจะสอนนะครับ เราเข้าไปที่ตัวไฟล์เกมทุกคนครับไฟล์เกมเลยนะ ปกติเราเล่น dayz ทุกคนครับเราเล่น dayz ใช่ไหมครับเรากดคลิกขวาเลือกไปที่นี่ครับผมจัดการเปิดไฟล์ภายในเครื่องทุกคนครับจะเจอตัวเกม dayz ที่เราเล่นต่างหากกับตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างหากมันอยู่คนละเรื่องนะทุกคนครับเราไปที่ Workshop ทุกคน Workshop หาคำว่า CF ตัวนี้ผม CF ตัวนี้แล้วก็หาคำว่า VVP ครับทุกคน VVP อันนี้แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถไปโหลดใน Workshop ได้ทุกคนครับ ผมเอา VVP นี่ครับ VVP นี่นะ กับตัว CF ผมกด Ctrl C แล้วผม แล้วก็ไปใส่ในตัวหน้าเซิร์ฟเวอร์เลยทุกคน นี่ตัวนี้นะครับ วางครับ กด Ctrl V วางเลยทุกคน วางครับ วางเลยเนาะ วางตรงนี้ทุกคน แล้วก็เราก็เอาตัวคำว่า key ของตัว CF ทุกคน กด Ctrl C ครับ แล้วก็ไปก๊อปใส่ในตัว key ของข้างนอกทุกคนนะ กด Ctrl V วางเลยครับผม แล้วก็ไปที่ VVP ครับ กด Copy key ครับของเขามา Copy key เข้ามา แล้วก็ใส่ไปที่ key ทุกคน ก่อนอื่นครับผมต่อไปก็เราไปแก้ไขในตัว .bat ทุกคนเพื่อให้รันตัว mod เราขึ้นมาได้ทุกคนครับเราไปคลิกขวาที่ตัว start.bat ทุกคนคลิกขวานะผมแล้วก็ไปหาคำว่าตัวคำว่า mod เห็นนี่ตัวนี้ครับตัวเห็นตัวนี้ไหมครับ mod ตัวนี้นะเราก็เพิ่มไป mod เราชื่ออะไรบ้างครับเราโดยการเพียงแค่กดคลิกขวา rename ทุกคน rename มาถ้าขี้เกียจพิมพ์ทุกคนนะCtrl V นะ ตามด้วย mod ต่อไปก็ต้องเป็นตัว colon ทุกคนครับผมแล้วก็ตามด้วย assign ต้องชื่อต้องก๊อปให้เหมือนนะครับ ชื่อก๊อปให้เหมือนนะ vpp admin ทุกคนอันนี้ผมขี้เกียจก๊อปนะครับ tools เสร็จทุกคนกด Ctrl S คือการเซฟทุกคนนะปุ๊บ เสร็จแล้วทุกคนเซฟเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เราก็รันได้เลยทุกคนรันในตัว start ครับทุกคนปุ๊บ เห็นไหมครับ จากนั้นก็ไอตัวเซิร์ฟเวอร์พวกเนี้ยตัว setting เนี้ยมันก็จะทำการรันของมัน auto เองครับทุกคน นะตัวนี้ก็เด้งขึ้นมาทุกคนครับเด้งขึ้นมาแล้ว ทุกคน เราก็ไปดูเราก็เปิดตัวเกมทุกคนเปิดตัวเกมขึ้นมาครับเลือกไปที่ คำว่า LAN นะผม LAN นะครับ LAN นะ เลือกคำที่ LAN ทุกคนครับ LAN นะแล้วก็กด refresh มันทีนึงแล้วกันแล้วก็จะเจอชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราตั้งเมื่อกี้ทุกคนแล้วก็ mod 2 mod ที่ผมลงเมื่อกี้คือมีตัว CF ตัวนี้ครับแล้วก็ VPP เห็นนะทุกคน กดเข้าได้เลยครับ โป๊ะเข้าไป ก็โอเคครับพอเราเข้ามาในเกมนะครับเราก็ก่อนอื่นครับเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยเพื่อให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันรันค่าไอตัวคำสั่ง vpp admin ก่อนนะจากนั้นเรากดออกเกมทีครับทุกคน กดออกเกมกันเลยทุกคน ออกเกมเลยนะ แล้วก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ทุกคนปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ครับกดปิดไปเลยครับผมปิดไปเลยนะ แล้วก็เข้ามาที่ตัวโฟลเดอร์ของเราทุกคน ตัวนี้เนาะ พอเราเข้าเกมปุ๊บนี่ครับไอตัว คำสั่งไอตัวแอดมินเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในที่ config ทุกคน คำว่า vpp admin ถูกไหมครับตรงนี้เนาะ เราสามารถตั้งกำหนดค่าเป็น Steam ของเราได้ทุกคนครับ Steam ของเราคือ ID Steam 64 ทุกคนคือเราไปก๊อปในตัวนี้ครับทุกคนผมทำให้ดูครับกดขึ้นมากดโปรไฟล์ครับทุกคน กดคลิกขวาคัดลอก URL ทุกคนนับไปที่ตัวนี้เลยครับ กดลบไปเลยครับไม่เป็นไรลบ Ctrl V ครับเหลือแค่ตัว IP ของเราทุกคนพอนี่เนาะนี่เนาะกด Ctrl Save ครับส่วน Password ที่ต้องใช้ทุกคนก็ ไปที่ตรงนี้ครับผม หน้านี้นะ แล้วกดเข้าไปครับทุกคน กดเข้าไปเลย ลบ Ctrl ลบครับ A แล้วก็ password ที่เราตั้งเมื่อกี้คน1 2 3 4 5นะทุกคนกด Ctrl Save Password นี้ที่เราตั้งในตัวนี้คุณผู้ชมที่จำได้ครับผมก็คือเราตั้งในนี้นะทุกคนในนี้นะครับที่เราตั้งไว้ก็คือในคำว่าเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เราทุกคนเห็นไหมครับ โอเค ตอนแล้วก็เปิดโปรแกรมปกติอีกรอบนึงทุกคน พอเปิดโปรแกรมใช่ไหมครับ แล้วก็กด refresh ตัวแรงทีทุกคนครับ จากนั้นก็ กดเข้าไปเลยทุกคน โบ๊ะเข้าไปครับ รอมันโหลดแป๊บนึงทุกคน จะได้คนไหมครับผม นะครับ นี่ก็สามารถเปิดแอดมินได้ทุกคนนะครับ กดเพียงแค่กดปุ่ม END ในคีย์บอร์ดด้วยครับ กด END คีย์บอร์ดนะ กดปุ๊บเข้าไป อันนี้ปิด อันนี้เปิด อันนี้ทุกคน แล้วก็กดตัว Home ครับ สามารถใช้คำสั่งแอดมินได้ทุกคนนะครับ เราจะ spawn item ครับ เราได้เสก item ก็ เลือกอะไรครับผม จะเสกอะไรครับ M79 แล้วก็พิมพ์เข้าไปทุกคน แล้วก็ใส่กดติ๊ก enable เพื่อให้ดูครับ กด double click ขึ้นมา อันนี้เราจะเลือกคุณภาพของตัวปืนได้ทุกคนว่าเราจะเสกสิ่งของเนี่ยจะเป็นคุณภาพแบบไหน จะเป็น price เป็น rune จะเป็น body damage จะเป็น damage ทุกคน เป็น wand ครับ แล้วก็เลือก อันนี้คือจะในช่องกระเป๋าที่เรามีอยู่ หรือจะเป็น on ground คือบริเวณข้างหน้าทุกคน หรือถือบนมือครับทุกคนแล้วแต่ครับเราก็จะเสกไปข้างหน้านะ โป๊ะทุกคนเห็นไหม มาแล้วทุกคนครับ ตัว M79 ทุกคนปืนใหม่ของ patch นี้ทุกคนนะครับผม โอเคครับ เป็นไงครับผมคลิปนี้ถ้าคุณเห็นว่าถ้าใช่ครับ ถ้าชอบอย่าลืมครับผม กดติดตามให้ช่อง czk gamer ด้วยผม เดี๋ยวมีคลิปดีๆเกี่ยวกับสอนเกม DayZ อีกครับทุกคนครับผม ไงไว้พบกันใหม่ครับ See you again next คลิปครับผม สวัสดีครับ